พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามี25เสียง
ค่ะ
ในพรรค มีความเห็นต่างกัน
ไม่ได้เป็นกลุ่มก้อน
เอาเป็นกลุ่มก้อนอยู่แล้ว ทางรักษาการเลขาธิการพรรค
<chuckles>
คุณเฉลิมชัย
ค่ะ
เขามีแนวโน้ม ว่าอยากจะเข้าร่วมรัฐบาล ทาง รักษาการหัวหน้าพรรค คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ กับคนที่เขาเกี่ยวข้องก็มีแนวโน้มว่าเขาอยาก จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านซะมากกว่า
ค่ะ
แม้ว่าจะมีคน อย่างคุณจุรินทร์วันนี้ก็พูดบอก มันยังไม่มีมติพรรค
ค่ะ
แต่คุณเฉลิมชัยก็บอกว่า ผู้บริหารที่รักษาการเนี่ยกรรมการบริหารที่รักษาการพรรคลงมติได้ นะแต่ทุกคนก็พูดชัดเจนว่า
อืม
ยังไม่มี การทาบทามจากพรรคเพื่อไทย
ยังไม่มีการติดต่อมานะ
แต่กรณีที่มีรองหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นสสที่จังหวัดสงขลา คุณเดชอิศ
ค่ะ
ทองขาวหรือไงเนี่ย ที่ว่าไปเจอคุณทักษิณเขาบอกแกไปแก้บนที่ฮ่องกงแล้วไปเจอคุณทักษิณเนี่ยอันนี้คุณจุรินทร์ก็พูดชัด เป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
พรรคไม่เคยมอบหมายให้ใครไปเจรจาเพราะฉะนั้นถ้าอ่านอย่างนี้บวกกับข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่ง คือ ในเมื่อพรรคยังไม่ตัดสินใจ แล้วก็ทางเพื่อไทยก็ไม่ได้แสดงท่าทีอยากได้พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ผมคิดว่าสรุปได้ว่า พรรค ประชาธิปัตย์ น่าจะถูกจัดให้ไปอยู่เป็นพรรคฝ่ายค้าน
เอาไปอยู่ฝ่ายค้าน
โดยเหตุผลสำคัญกว่านั้นอีกนะคือที่ได้มา25มาบวกกับที่มันมีอยู่เนี่ยเป็น340เนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีความจำเป็นสำหรับเพื่อไทย มันไม่มีความจำเป็นเพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่สามารถจะ delivery เสียงจากสมาชิกวุฒิสภามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เอาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เอามาก็จะวุ่นวายยุ่งยากด้วยไม่ต้องพูดถึงเรื่องเก่าที่เขามีเรื่องกันระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะ
ค่ะ
กรณีปี52 53เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง
เพราะฉะนั้นฝั่งเพื่อไทย
เพราะผมว่าตัดทิ้งไปเลย แล้วการที่เพื่อไทยเขาไม่คุย ตัวเองจะไปคุยเขาได้ไงในเมื่อเขาไม่ได้ทาบทามมาก็ตอนนั้นที่เขาเรียกไปเขาก็ไม่ได้เรียกนะวันที่23กรกฎาคม 22 23กรกฎาคมตอนที่เขาเรียกพรรคนู้นพรรคนี้ไปเจอเนี่ย
ค่ะ ก็ไม่ได้เจอพรรคประชาธิปัตย์
ถูกต้องมันก็จะเหลือพวกนี้